ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ วิเคราะห์บอลเปแอสเชปะทะอาร์เซนอล เจ็ด พฤษภาคม หกแปด ปืนใหญ่บุกสู้หวังล้างแค้น วิเคราะห์บอลเปแอสเชพบอาร์เซนอลศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองนัดสองวันพุธที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังนัดแรกทีมจากฝรั่งเศสบุกชนะก่อน หนึ่งต่อศูนย์ บีบให้ปืนใหญ่ต้องบุกเต็มกำลังเพื่อพลิกสถานการณ์คว้าตั๋วชิงดำ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดสองเปแอสเชจากฝรั่งเศสปะทะอาร์เซนอลจากอังกฤษ เวลา สองนาฬิกาถ่ายทอดสดบีนสปอร์ตหนึ่ง สนามปาร์คเดอะแพรง เปแอสเช หลุยส์ เอ็นรีเก้ได้รับข่าวดีเมื่ออุสมานเดมเบเล่ที่เจ็บแฮมสตริงจากนัดแรกกลับมาซ้อมพร้อมประจำการแนวรุกร่วมกับควีชาควาลัสเคเลียและเดซิเร่ดูเอ ขณะที่อีคังอินสตาร์ทีมชาติเกาหลีใต้ยังไม่ชัวร์หลังเจ็บจากเกมลีกแดนกลางคาดว่าวิตินญ่า ฟาเบียน รูอิส และชูเอา เนเวส จะคืนทีมตัวจริง หลังจากถูกโรเตชั่นในเกมลีกเอิงพ่ายสตาร์บุก ส่วนแนวรับยังใช้ชุดหลักอย่างอัสราฟ ฮาคิมี มาร์กินโญส วิลเลียน ปาโช และนูโน่ เมนเดส โดยมีจานลุยจิ ดอนนารุม่าเจ้าของผลงาน ห้า เซฟ เก็บคลีนชีทในนัดก่อนลงเฝ้าเสา อาร์เซนอล มิเกล อาร์เตต้าจะได้ไปเยือนถิ่นเก่าที่เคยค้าแข้งระหว่างซีซั่น สองพันหนึ่ง ถึง สองพันสอง ด้วยข่าวดีเมื่อโทมัส ปาเตพ้นโทษแบนจากใบเหลืองสะสม พร้อมคืนแดนกลางประสานงานเดแคลน ไรซ์และมาร์ติน โอเดการ์ด ที่แม้มีอาการเล็กน้อยแต่คาดว่าจะฟิตทัน ตัวเจ็บตอนนี้มีแต่หน้าเดิมๆอย่างกาเบรียล เชซุส ไค ฮาแวต จอร์จินโญ กาเบรียล มากัลเญส และทาเคโร โทมิยาสุ อย่างไรก็ดีมีลุ้นได้สองแนวรับเยเรียนทิมเบอร์และริคาโด คาลาฟิออรีกลับมา หลังทั้งคู่กลับมาลงซ้อมได้แล้ว แม้ต้องเช็คความฟิตจนถึงโค้งสุดท้ายก็ตาม นักเตะที่คาดว่าจะลงสนาม เปแอสเช สี่สามสาม จาลุจิ ดอนนารุม่า อัสราฟ ฮาคิมี มาร์กินโญส วิลเลียน ปาโช นูโน่ เมนเดส ชูเอา เนเวส วิตินญ่า ฟาเบียน รุยส์ เดซิเร่ ดูเอ อุสมาน เดมเบเล่ ควีชา ควาลัสเคเลีย อาร์เซนอล สี่สามสาม ดาบิด รายา เจอเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา ยาคุบ คิวิออ ไมลูอิส เกลลี่ มาร์ติน โอเดกา โทมัส ปาเต เดแคน ไรซ์ บูคาโย ซาก้า นาทีที่ สี่ ให้กับอุสมาน เดมเบเล่สำหรับเกมนัดสองทีมของมิเกล อาร์เตต้าผู้จัดการทีมสเปนิชจะต้องบุกไปพลิกสถานการณ์ในรังของแชมป์ลีกเอิงวันพุธนี้ เจ็ด พฤษภาคม และจากความพร้อมล่าสุดของทีมเมื่อวันอังคาร เดอะกันเนอร์ได้สองกองหลังคาลาฟิออรี่กับทิมเบอร์ลงซ้อมได้เช่นเดียวกับโอเดการ์ดกัปตันทีม ในรายของกองหลังทีมชาติอิตาลีเขาไม่ได้ลงสนามมาตั้งแต่เดือนมีนาคม เนื่องจากเจ็บเข่า ขณะที่ดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ไม่มีส่วนร่วมกับทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่อาร์เซนอลพ่ายคารังให้กับบอร์นมัธ สองต่อหนึ่ง สำหรับโอเดการ์ดแม้จะลงเล่นได้เต็มเกมกับเดอะเชอรี่แต่สตาร์ทีมชาตินอร์เวย์เดินกะเผลกออกจากสนามเข้าอุโมงค์จึงถือเป็นเรื่องที่น่ากังวลไม่น้อยกระทั่งล่าสุดสกายสปอร์ตยืนยันว่าสามดาวเตะท็อปกันลงซ้อมได้อย่างพร้อมหน้าพร้อมตาจึงมีความเป็นไปได้ว่าทั้งหมดมีสิทธิ์ลงเล่นกับเปแอสเชในนัดสำคัญ ไรซ์กล้าวปืนไม่กลัวตั้งเป้าบุกโค่นปารีสเดแคลน ไรซ์ยืนยันว่าอาร์เซนอลไม่กลัวและตั้งเป้าที่จะสร้างค่ำคืนอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยการเอาชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงและผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปืนใหญ่จะลงเล่นเกมสองในรอบรองชนะเลิศกับทีมแชมป์ลีกฝรั่งเศสโดยพวกเขามีสกอร์ตามหลังศูนย์ต่อหนึ่งจากประตูในช่วงต้นเกมของอุสมานเดมเบเล่ที่เอมิเรตสเตเดียมเมื่อสัปดาห์ก่อนอาร์เซนอลอาจแพ้คาบ้านในเกมแรกแต่ไรซ์ยืนยันว่าสโมสรลอนดอนเหนือเชื่อว่าพวกเขาสามารถเอาชนะเปแอสเชและผ่านเข้าชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบเกือบสองทศวรรษมันจะเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรแห่งนี้หากเราสามารถไปถึงนัดชิงดังนั้นเราจึงพร้อมอย่างเต็มที่ คุณต้องมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่และแน่นอนว่าเรามีสิ่งนั้นในฐานะทีมเพราะผู้จัดการทีมสั่งสอนสิ่งนี้ให้เราเป็นประจำในทุกวันและหากเรามีเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของเราเองซึ่งเรารู้ว่าสามารถเป็นแบบนั้นได้ก็ไม่มีอะไรจะหยุดเราไปจากการไปสู่จุดนั้นได้คุณไม่สามารถเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเยือนปารีสโดยขาดความเชื่อมั่นและความกล้าหาญถ้าเราอยากชนะเราจะต้องก้าวไปข้างหน้าอย่างยิ่งใหญ่คืนพรุ่งนี้จะเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่และเรามุ่งมั่นมากเพราะนัดชิงชนะเลิศจะเริ่มต้นในอีกเก้าสิบนาทีข้างหน้าเราอยู่ที่นี่เพื่อที่จะชนะและเพื่อแสดงจุดยืนและไปให้ถึงนัดชิงชนะเลิศเราเคยก้าวขึ้นมาสู่โอกาสสำคัญมาแล้วในอดีตและเราพร้อมที่ทำแบบนั้นอีกครั้งในเกมรอบแรกเราชนะเปแอสเชสองต่อศูนย์และทีมก็ทีมเดิมเว้นเพียงเดมเบเล่และควีชาควารัสเคเลียดังนั้นไม่มีอะไรต้องกลัวเราเชื่อว่าเราอยู่ในระดับนั้น เอริเก้เฟิร์มเดมเบเล่ฟิตพร้อมช่วยเปแอสเชหลุยส์ เอ็นริเก้ยืนยันว่าอุสมานเดมเบเล่ฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บพร้อมสำหรับการลงสนามช่วยปารีสแซงต์แชร์กแมงในแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศนัดสองเดมเบเล่เป็นคนยิงประตูชัยช่วยให้เปแอสเชบุกไปคว้าชัยชนะเหนืออาร์เซนอลในสัปดาห์ที่แล้วแต่เขาก็พบกับอาการเจ็บจากเกมดังกล่าวปีกเลือดน้ำหอมพลาดการลงสนามในเกมที่เปแอสเชพ่ายต่อสตาร์บุกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยทำให้เกิดความเป็นกังวลว่าเขาจะกลับมาทันเกมนัดสองหรือไม่ถึงอย่างนั้นเดมเบเล่ลงซ้อมได้ตลอดสองวันหลังและเอริเก้ยืนยันว่าแข้งวัย ยี่สิบเจ็ด ปีพร้อมสำหรับการลงสนามพบกับปืนใหญ่อีกครั้ง เขาซ้อมกับทีมมาสองวันแล้วนะ เขาจะพร้อมสำหรับเกมวันพรุ่งนี้ เอนริเก้กล่าวในงานแถลงข่าวก่อนเกม อักราฟฮาคิมีเพื่อนร่วมทีมของเขาก็บอกว่าการฟื้นตัวของเดมเบเล่เป็นไปด้วยดีและเป็นคนสำคัญของทีมไม่ว่าจะในหรือนอกสนาม เขาฟื้นตัวด้วยดีนะ ผมคุยกับเขามาเขารู้สึกดี โค้ชจะเป็นคนตัดสินใจ ถ้าเขาไม่ได้ลงสนามก็จะมีคนอื่นอีก เขาเป็นนักเตะที่สำคัญมากๆ แต่เขาช่วยเราได้ทั้งในและนอกสนาม ฮาคิมีกล่าว เดมเบเล่ทำผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้โดยในแชมเปี้ยนลีกนั้นเขายิงไป แปด ประตูและทำสามแอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสาม นัด ดูแต้มหงส์พี่ต้าเร้าปืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพื่อแชมป์ มิเกล อาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลปลุกเร้าลูกทีมต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาเพื่อผ่านปารีสแซงต์แชร์กแมงไปลุ้นชิงแชมเปี้ยนลีกโดยยกตัวอย่างจำนวนแต้มของลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกปืนใหญ่แพ้เล็กแรกคาบ้าน หนึ่งต่อศูนย์ วันพุธนี้ต้องพลิกสถานการณ์ที่ปาร์คเดอะแพรงอาร์เตต้าพบสื่อก่อนเกมถูกถามถึงความกดดันในการหาถ้วยแชมป์ใบที่สี่กับทีมภายหลังคว้า เอฟ เอ คัพหนึ่งสมัยและคอมมูนิตี้ชิลด์สองสมัยเรากำลังพยายามคว้าแชมป์ในซีซั่นนี้สิ่งสำคัญสำหรับแชมป์คือการอยู่ถูกที่ถูกเวลาอาร์เตต้าเริ่มตอบก่อนอ้างอิงหงแดงลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ด้วยแต้มน้อยกว่าที่เราเก็บได้ในสองฤดูกาลก่อนจากจำนวนแต้มของสองฤดูกาลนั้นเราจะเป็นแชมป์ลีกสองสมัยดังนั้นคุณต้องอยู่ถูกที่ถูกเวลาและหวังว่าพรุ่งนี้เราจะทำแบบนั้นได้ที่ให้ได้ก็พอตรงกันข้ามกับอีกฝ่ายที่ต้องตัดสินใจว่าจะใช้แผนแบบไหนในนัดแรกปารีสบุกไปเอาชนะ หนึ่งต่อศูนย์ ได้ถึงสนามเอมิเรตส์สเตเดียมทำให้ทัพเปแอสเชดูได้เปรียบกว่านิดหน่อยสำหรับการลงเล่นนัดสองเพราะขอแค่ได้ผลเสมอเป็นอย่างน้อยพวกเขาก็จะได้เข้าสู่รอบชิงดำทันทีเวนเกอร์เผยว่าสิ่งที่น่าสนใจของเกมแชมเปี้ยนลีกก็คือก่อนลงสนามในแต่ละนัดคุณจะต้องจัดการปัญหาเรื่องหลักความคิดให้ได้ซึ่งจุดที่อาร์เซนอลได้เปรียบสำหรับเกมนัดนี้คือปัญหาเรื่องแนวคิดก่อนลงสนามของพวกเขาน่ะสามารถจัดการได้ง่ายกว่าอีกฝ่ายเพราะเป้าหมายของเขามีแค่การบุกไปชนะให้ได้เท่านั้นในทางตรงกันข้ามเปแอสเชจะมีปัญหาหนักในเรื่องที่ต้องคิดว่าจะเอายังไงพวกเขาต้องเลือกว่าจะเล่นเพื่อเอาชนะให้ได้ในเกมนี้หรือจะเน้นรักษาสกอร์ที่นำอยู่แล้วใช้เกมสวนกลับเร็วเป็นหลักดี คุณจำเป็นต้องมีความคิดที่ชัดเจนว่าจะให้ทีมเอายังไงซึ่งถ้าเล่นแบบเน้นรักษาสกอร์มันก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถทำตามได้เพราะมันจะขัดกับ ดี เอ็น เอ ของทีมดังนั้นหลุยส์ เอ็นริเก้เลยออกมาพูดก่อนเลยว่าพวกเขาจำเป็นต้องชนะเกมนี้ให้ได้ผมเชื่อว่าด้วยความคิดที่มีนัดชิงชนะเลิศเป็นเดิมพันและยังได้เล่นในบ้านของตัวเองอีกทำให้มันจะเป็นเรื่องยากมากๆที่จะเล่นด้วยแนวทางเน้นรักษาสกอร์ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ